สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง goryaaa พาริวนะคะ เขาอัดทันเออเขาอัดทัน อัดทันไหมเนี่ย สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง goryaaa พาริวนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนม ขนมแล้วก็ขนม แต่วันนี้จะมีน้อยกว่าเดิมนะคะ ประมาณเก้าอย่าง นะคะ แล้วก็จะมารีวิวกันเลย เออที่เราไม่ได้ลงคลิปเกมเพราะว่า ไม่มีเกม จะเล่นให้ดู <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมารีวิวขนมต่อเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ต freeze dry นะคะ นี่ น่ากิน น่ากิน นี่นะคะ แล้วกินสีชมพูรสอะไร น่าจะรสสตรอเบอรี่นั่นแหละค่ะ <laughs> เสียงดังมาก อ่า เปรี้ยว สีชมพูก็จะแบบเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเปรี้ยวๆหน่อย มา ลองกินสีนี้กันเลย สีม่วงน่าจะเป็นรสองุ่นแหละ สีม่วงก็จะรสชาติ ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ หอมๆดี อร่อย แต่ทำไมรู้สึกเหมือนกินสตรอเบอรี่อะ ไม่เหมือนหรอก อันนี้ค่ะ น่าจะเป็นรสนมแหละ กินกัน มันเป็นรสอะไรอ่ะ ทำไม่รู้ รสนมแหละ มันก็จะมี รสชาติแบบ หวานๆดี อร่อย มันกรอบๆ อร่อย จบไปกับ โยเกิร์ต freeze dry นะคะ ต่อไปก็จะรีวิววันนี้ อันนี้ก็เลยรีวิวกัน นี่ค่ะ เป็น อันนี้เขาเรียกอะไร เยลลี่ ใช่ไหม เยลลี่มะม่วง อันนี้คือเราแกะไปแล้ว เพราะเราไม่รู้ เราอยากให้มันเร็วๆ แต่ แต่ แต่มันสามารถแกะได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่อะไรเลย <laughs> มากินกัน มาค่ะ เร็วๆ นี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ เป็นมะม่วงอย่างนี้เลยนะคะ กินกัน เนี่ย นี่ค่ะ แกะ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  เอาใหม่ดู นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบมะม่วงอย่างนี้ มากินกันค่ะ อืม กลิ่นก็เหมือนมะม่วงค่ะ <laughs> ก็อันนี้มะม่วงอ่ะ อืมเหนียวมาก รสชาติหวานๆ กินแบบกินมะม่วงอ่ะ <laughs> อร่อยดีค่ะ เหนียวเหนียวเลย อร่อย อร่อยมาก อร่อย ต่อไปนะคะ เราจะมารีวิว อันนี้ดีกว่า อันนี้ค่ะ เป็นมากะลองจิ๋ว แหละนะคะ แกะกัน นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีชม สีม่วงอ่อนนะคะ แกะกันเราอ่านไม่ออกนะคะ เราก็เลยจะแกะเลย <laughs> เฮ้ย มันเป็นคุกกี้เหรอ แต่ทำไมข้างนอกมันเป็นมากะลองอ่ะ นี่ค่ะ รสสตรอเบอรี่ค่ะ ใช่แหละ รสสตรอเบอรี่แหละ อร่อย รสชาติก็จะแบบ เปรี้ยวๆหน่อยนิดนึงนะคะ แข็ง อร่อยดี แต่ว่า <laughs> อร่อย ไปสีฟ้าค่ะ ไม่ออก
สารบ้านคนโง่บ้านหินเอ็นคนเป็น
นี่ค่ะ เอ้ย อันนี้เป็นสี หัก เป็นสีเหลืองนะคะ ค่ะ รสนมหรือเปล่า เฮ้ย หวาน อร่อยดี หวานหวานนะคะ อร่อย นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวดูก่อนมีอีกไหมเนี่ย เกาะแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตนะ <laughs> เนี่ย เป็นสีน้ำตาล น่าจะรสช็อกโกแลตไม่ก็กาแฟ <laughs> เราอ่านไม่ออก เพราะฉะนั้นเราก็จะเดาๆไป <laughs> อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก หอมหอมหวานหวานดีนะคะ อร่อย มันก็ อร่อยอ่ะ มันอร่อยทุกอันเลย <laughs> อันนี้ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็น บ๊วยรวมนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องต้องอ่านแล้วเคยกิน บ๊วยรวมกินกัน ฮะ อืม ไม่รู้ว่ามันมีชาอูหลงด้วยอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย เราเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินบ๊วย แต่เราไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหม <laughs> เปรี้ยว เราไม่ชอบอะค่ะ คือถ้าเกิดใครชอบกินบ๊วย ก็น่าจะชอบ แต่สำหรับเราเราไม่ชอบกินบ๊วย ไม่เราสำหรับ เรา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 ไม่เราไม่ชอบกินบ๊วยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นจะส่งมอบหน้าที่ไปให้แม่เรา คุณแม่ กิน
กินคำนี้ รู้หรอ เปรี้ยวไหม
อ้าวไม่รู้น้องไม่ชอบกินอ่ะ ให้แม่ให้ให้แม่ให้แม่กิน แล้วก็
มันบ๊วยเม็ดเลยเนี่ย
บอก
บ๊วยหวาน
<laughs> ไหนอันไหนที่แม่กิน
อันนี้ก็บ๊วยหวาน กินยังคะ
อันนี้บ๊วยอะไรอะ
กินแล้วเหรอคะ
อยู่นี่
คายทิ้งเหรอ ไม่เอา
กัดทีละนิด กัดนิดนึงแล้วก็ มันไม่อร่อย น้องไม่ชอบกินบ๊วย
เสียดาย
อ่ะ กิน
ไม่เอาขอน้ำลายเธอ
<laughs> น้องกัดนิดเดียวเองกัดอย่างเงี้ย
อร่อยหวานบ๊วยหวานออกเปรี้ยวๆอันนี้มันเป็นบ๊วยที่แบบ ไม่หวานมากมันยังมีเนื้อบ๊วยเดิมเปรี้ยวๆอยู่
น้องไม่ชอบกิน
หอมดี
โอ้แม่
อืมไม่เอาขอน้ำลาย
บอกเสียได้แต่ไม่กิน นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะมารีวิวน้ำต่อ จริงมันก็มีอีกแต่ ขอเอาลงไปก่อน
พูดเขาบอกว่า ผ่านก่อน
ขอผ่านก่อนนะคะสำหรับบวยเมื่อกี้สำหรับคนที่ชอบบวยก็ สำหรับคนที่ชอบบวยก็น่าจะชอบ แต่เราไม่ชอบ เพราะเพราะเราไม่ชอบกินบวยค่ะทุกคน มันสำหรับเรามันรสชาติแบบ
อืม อันนี้หอม
ยังไงไม่รู้
อันนี้หอม อันนี้หอมเว้ย อันนี้หอม หอมหวานแบบ อืม
แล้วคือแม่ดิฉันก็ไม่มา นี่ดู กินอยู่คนเดียวเลย <laughs> ต่อไปแล้วก็จะมารีวิวอันนี้ มันเป็นอะไรเขาเรียก ชีสบอลเหรอ มันคืออะไร ชีสบอลแต่มันเป็นรสนมนะคะ นี่แกะกัน เปิดไม่ได้ โอเค เปิดได้แล้ว กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นเหมือนโยเกิร์ตอะแต่ว่า <laughs> แต่ว่า กลิ่นเหมือนโยเกิร์ตนะ แต่ว่า นี่ค่ะ กินกัน รสชาติก็ เค็มๆอร่อยดี เค็มๆกลิ่นนมอะ อร่อยเลยค่ะ อืม เหมือนข้างในจะมีไส้อะไรด้วย ไม่มี <laughs> อ๋อ นี่ไงมีอยู่ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ ผงชีสผงผงนมอะไรเนี่ย หนาเลย แน่นมาก แน่นมาก อร่อย อร่อยค่ะ ปิด เราต่อไปเลย แต่ว่าเราจะรีวิวน้ำใช่ไหม นี่เราอย่างนี้ มันคือ เออ เรมู เรมู คือ คืออะไร <laughs> เราเคยกินอยู่ แต่แบบมันจะเป็น ขวดแก้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร <laughs> นะคะ เราจะกินกัน ต้องเขย่าไหม เขย่าแหละ ฉันรู้ทันนะ แต่มันก็หกไปแล้ว
แล้วถ้าอยากทำไงบ้าง
ไม่รู้ เอ้ย
ไปเปิดในห้องน้ำ
ชึบ เอามา เปิด มันต้องเขย่าไหม <laughs> ปกติเรา เรากินแล้วก็มันต้องเขย่า ความซ่าต้องหายไปแน่นอน <laughs> อย่างนี้เราไม่รู้ว่า จะบอกว่ามันเป็นสีอะไรดีนะคะ แล้วก็ ต้องไปหาแก้วมา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอหยุดดู มาแล้วกินเหมือนองุ่นเลยแต่ว่า กินเหมือนองุ่นเลยแต่ว่า กินเหมือนองุ่นเลยค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่น้ำองุ่น หรือเปล่า หรือว่าใช่ เห็นมันเป็นใสๆอ่ะ กินเหมือนองุ่น ใช่ มันกินเหมือนองุ่นเลย ใช่ มันกินเหมือนองุ่น นี่ค่ะ น้ำใสๆอย่างนี้กินกัน อร่อย หวานหวานซ่าๆ เปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยเกินคาด <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยมาก แม่กินดู
น้ำเปล่าเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็น เหมือนองุ่นโซดา ใช่ไหม มัน มันคือองุ่นโซดา
อืม
ใช่ มันคือองุ่นโซดา อร่อยไหม แม่ต้องบอกว่า มันอร่อยไหม
เหมือนน้ำฝรั่งใส่โซดา
อร่อยมันคือน้ำฝรั่งเหรอ แต่จะไม่กินเหมือนแบบ องุ่นดี อาจจะคิดไปเอง
อืม
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกนะคะ แค่นั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็นน้ำอันนี้ ว้าว
งอก
เขย่าไหมเขย่าแหละ นี่ค่ะเราก็จะมากิน ไปมือให้หมดก่อนฮะใช่ไหม อ่าอะไรไม่รู้นะคะ น้ำนี้ให้หมดก่อน ซ่าเกิน <laughs> อร่อยดีแต่ว่า อร่อยดีแต่ว่า อันนี้นะคะระ เป็นเบียร์ผลไม้ ว้าว อย่าเขย่าสิ นะคะ เราจะมากินกัน อะไร โอเค ไม่ต่างกัน กลิ่นหอมมากเลย
หอมแบบไหนอธิบาย
กลิ่นเหมือนผลไม้รวม <laughs> กลิ่นเหมือนผลไม้รวมเลยค่ะทุกคน อ่านไม่ออกแต่ว่ามันมีเครื่องหมายเตือนภัยเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก <laughs>
สต็อปก่อนแล้วยามา
นี่ค่ะ โอ้ หายใจแล้ว โอเค กินหอม กินหอม กินหอม
หยุดรถ
อ๋อ
goryaaa แม่พูดไปเสียงแม่เข้าเลย เอาใหม่แต่รถมาด้วย
นี่ค่ะ อู้ อู้ YouTube อันนี้ไม่ใช่เบียร์นะ อันนี้ไม่ใช่เบียร์ ไม่ใช่ อันนี้เป็นน้ำผลไม้นะ นี่เลยค่ะ เป็นน้ำผลไม้ ย้ำว่าน้ำผลไม้ค่ะ นี่นะคะ กินกัน เป็นน้ำผลไม้ที่ซ่าๆ อร่อย หวานหวานอร่อยดีค่ะ
เจ๊คันไฟไหม เจ๊คันไฟไหม เอามาให้แล้ว
นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมารีวิวชีสแท่งนะคะ ยังไงนี่ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเอาเป็นชีสแท่ง เขาบอกว่ามันจะมีรสพีชกับรสอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแม่ สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นรสพีชนะคะ นี่ค่ะ
อุ้ยก็ยาก
นี่ค่ะ ชีสแท่ง ชีสแท่งค่ะก็กินกัน นี่ค่ะ กลิ่นเหมือนนมเลยอะ เหมือนซูกัดรสนมเลย อร่อย แต่ มันเป็นซูกัดรสนมที่ มีพีช พีช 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 อยู่ข้างใน เอาเลยดี เหมือนแป้งเลยแต่ว่า <laughs> แต่มันคือชีสแท่ง <laughs> อร่อย รสชาติก็จะแบบหวานๆหน่อยนะคะ นึกถึงซูกัสรสนมที่ซองสีเหลืองๆอะค่ะ ที่แบบ อะไรนะมัน มันคืออะไร
คูก้า คูก้าคูก้า คูก้ารสนม
คูก้า นั่นแหละค่ะ อร่อย ต่อไปก็จะเอาเป็น อะไรเขาเรียก สตรอเบอรี่นะคะ แล้วสตรอเบอรี่ นี่ค่ะ เป็น ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ ชีสแท่งรสสตรอเบอรี่นะคะ ใช่ไหม <laughs> มันคือชีสแท่ง รสสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ มันไม่เหมือนสตรอเบอรี่เลย <laughs> นี่ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง อะไรอย่างนี้ แน่ๆ นี่ค่ะ กัน อร่อย อร่อยมากค่ะ เอิ่ม ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ สำหรับ สำหรับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บาย บาย